สร้างบรรยากาศแทนในการจุดเทียน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับหมิงหน้าสดอีกแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องสวยอะไรเบอร์นั้นเนาะอยู่ตัวเจ้านี้เลย นี่เห็นไหม โคมไฟค่ะทุกคน คือว่าเจ้าโคมไฟตัวเนี้ยคือมิ้งอะไปเจอมาใน Shopee แล้วก็เฮ้ยนี่น้องเขามีความน่ารักมากๆเลยนะ ขนาดดูดิ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะทุกคน เป็นไซส์แบบประมาณเนี้ยดูคลาสสิกดี สร้างบรรยากาศในแทนในการจุดเทียนนะทุกคน แล้วก็ feel อารมณ์เนี่ยคือละลายน้ำตาเทียนได้เหมือนแบบจุดน้องเลยนะคะ ก็ตอนเนี้ยก็คือมิงก็ใช้คู่กับ เทียนหอม อันนี้เป็นเทียนหอมที่มิง handmade ขึ้นมาเองนะคะ และเดี๋ยวมิงจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะคะ ก็คือทั้งโคมไฟทั้งเทียนหอมเลยนะคะ แต่นี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะ ตัวเนี้ยมิงช็อปมาจาก Shopee และตัวเนี้ยเป็น handmade ของมิงที่มิงมีขายใน Shopee แล้วด้วยนะคะ ทุกคนก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ เป็นเทียนหอมน้องไข่ดาวนั่นเองนะคะ แปะไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าน้องเขาละลายได้ระดับไหนนะ ก็ หลักๆเลยเขาก็จะมีปุ่มแบบแบบนี้มาเห็นปะ ก็คือปรับระดับน้องได้เห็นปะ คือทุกคนเนี่ยเวลาแบบเหมือนตรงเนี้ยขอบเนี้ยคือเขาจะร้อนมากเลยนะ ถ้าแบบเปิดมากๆอ่ะ เห็นไหม สามารถหรี่น้องได้ประมาณนี้ อันนี้คือต่ำสุดนะคะ แล้วก็สามารถแบบค่อยๆหรี่แบบ ให้เจิดจ้าได้ประมาณนี้เลย ก็สว่างได้ระดับนี้นะคะทุกคน ส่วน ตัวตัวนี้นะคะ ไฟข้างในเขาอ่ะ มันจะเป็นไฟสำหรับที่อุ่นเทียนโดยตรงนะคะ ไม่ใช่ไฟแบบมา ไฟบ้านตามทั่วไป อันเนี้ยไม่ใช่นะทุกคน มันจะเป็นไฟแบบแบนๆอะ มันอยู่ใต้นี้ เดี๋ยวแบบ ถ่ายให้ดูนะ ว่ามันเป็นยังไง ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้น้องเทียนเขาก็เริ่มละลายแล้วเนอะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆกันเนอะ ส่วนนี่เลยหน้าตาเป็นแพ็กเกจแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ขึ้นภาพให้ดูนะคะ ก็เป็นเทียนหอมน้องไข่ดาวที่มิ้ง handmade ขึ้นมาเองนะคะ สร้างบรรยากาศก่อนนอนเนี่ย ก็จะทำให้แบบว่าช่วงนี้อย่างที่ทราบกันดีว่าแบบโควิดนู่นนี่นั่นเนาะ เราก็อยากจะผ่อนคลายอะ เราก็อยากจะหากลิ่นหอมๆอะไรที่มาบำบัดตอนกลางคืน ผ่อนคลายกันบ้าง คือการที่มิงมาเปิดไฟอะไรแบบเนี้ยนะ มันจะช่วยให้ระบบประสาทของเราเนี่ยมีความสุขแล้วก็ผ่อนคลายจากอาการแบบ เมื่อยล้าเหนื่อยล้าจากการทำงานในชีวิตประจำวันนะคะทุกคน แล้วก็ช่วยคลายเครียด ช่วยลดแบบความวิตกกังวลในช่วงนี้ไปได้เนาะ ก็อย่างที่ทราบกันดีว่ากลิ่นหอมของอโรม่าเนี่ยบำบัดอารมณ์ของเราได้นะ ไม่งั้นเขาก็จะมีกลิ่นหอม ทำไมทุกคนลองสังเกตนะ หอมเนี่ยมันจะรู้สึก อืม หอมจังอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ก็เดี๋ยวส่วนน้ำตาเทียนในนี้เนี่ย ลองหยิบน้องมานี่ ลายประมาณนี้ คือน้อง น้องไข่แดงเขาก็แตกละลายแล้วนะคะ นี่มันให้ความรู้สึกแบบอุ่นๆน่ะ คือตัวน้ำตาเทียนเนี่ยเป็นเทียนหอมธรรมชาติ เทียนหอมที่ทำมาจากไขถั่วเหลือง น้ำตาเทียนเขาละลายอ่ะ ก็สามารถเอามานวดผิว นวดผิวหรือว่าแบบนวดบำรุงเล็บ นวดบำรุงมือกันได้นะคะทุกคน คือมิงว่าตัวเนี้ยมันก็สามารถใช้แบบ ใช้ทาบำรุงมือบำรุงเล็บได้เหมือนน้ำมันมะพร้าวเลยอ่ะ มันไม่ร้อนนะทุกคนเวลาแบบอุ่นๆประมาณเนี้ย คือเขาก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมาย คล้ายๆน้ำมันมะพร้าว น้ำมันแบบพวกอโรม่าแบบนวดตัวให้ดู เวลาน้องเขาละลายใกล้ๆดีกว่า
เป็นน้ำตาเทียนธรรมชาติไข่ถั่วเหลืองนะคะ นี่จากน้องไข่ดาวนะ ก็เปิดเอาไว้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ ก็ละลายประมาณนี้แล้วเนอะ ส่วนไฟเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็สามารถปรับได้นะคะ ส่วนไฟของการอุ่นเทียนเนี่ยก็จะต้องเป็นสำหรับอุ่นเทียนเท่านั้นนะ ไม่ใช่ไฟทั่วไปนะคะ อันเนี้ยคือตอนที่มิงซื้อมาเนี่ยเขาก็จะมีให้มาเลยค่ะส่วนโคมไฟในการอุ่นเทียนแล้วก็ตัวเทียนของมิงเนี่ยก็สามารถใช้ได้พื้นที่ห้องประมาณ สิบห้า ตารางเมตรถึง สามสิบ ตารางเมตรนะคะ เอ่อ ตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมงถึง ห้า ชั่วโมงขึ้นไปอ่ะ ก็จะทำให้เทียนเนี่ยมีกลิ่นหอมออกมา แล้วก็น้ำตาเทียนเนี่ยก็จะละลายได้ทั่ว ควรเปิดละลายให้ทั่วจะดีกว่านะ เพราะว่าเวลาเรามาทำอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันจะได้หน้าเทียนอ่ะ มันจะได้สม่ำเสมอกันเนาะ ถ้าเป็นจุดเนี่ยก็ควรจุดให้สม่ำเสมอนะ โคมไฟก็เช่นกันควร เปิดหลอมละลายให้ทั่วเพื่อการใช้งานครั้งต่อไปนะคะ จะทำให้หน้าเทียนเนี่ยเรียบเนียนสวยงามแล้วก็ใช้ได้นานๆด้วยนะคะ ระยะเวลาการจุดไฟเนี่ย ถ้าใครไม่ได้ใช้โคมไฟก็ควรจุดประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ แต่ถ้าเป็นตัวโคมไฟเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง หน้าเทียนเขาก็ละลายเต็มที่แล้วค่ะ ก็จะละลายเร็วกว่าจุดเนาะ ส่วน การเปิดทิ้งไว้เนี่ยก็เปิดระยะประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ข้อดีของโคมไฟเนี่ยเขาก็จะมีการปรับระดับของไฟได้นะคะ อุ่นไฟแบบจะอ่อนหรือว่าจะสูงสุด แต่ว่าถ้าเปิดแบบสูงสุดเนี่ยก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง หน้าเทียนก็ละลายแล้วนะคะ เร็วกว่าการจุดไฟแล้วก็มีให้ความรู้สึกที่แบบกลิ่นน่ะหอมเร็วกว่าการจุดไฟด้วยนะ ข้อดีสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบเฝ้าใกล้ๆเนาะ แบบเดินไปไหนมาไหนโดยไม่ต้องระวังส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะบำบัดอารมณ์หรือปรับอารมณ์ในช่วงนี้หรือคลายเครียดนะคะ ก็ลองไปใช้ได้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวมิ้งจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ สำหรับหอมน้องไข่ดาวเนี่ยนะคะ ก็มีทั้งหมด แปด กลิ่นด้วยกันเนาะ ไว้มิ้งจะมาเจาะกลิ่นให้ดูว่าเขาเป็นยังไงแต่ละกลิ่นให้ความรู้สึกยังไงกันบ้าง หากคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือทุกคนไม่อยากพลาดทริปดีๆจากมิ้งนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้มิ้งกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ